เมื่อกี้เห็น น้องๆเขาเดินสวนขึ้นไปนะ ก็คือรู้ชะตากรรมตัวเองเลยอะตอนจะเดินกลับอะหุยสวยอะ feel เหมือนแบบ <laughs> feel เหมือนในหนังเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะฟิงอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแม่วางนะคะ ก็คือตอนนี้ฟิงจะมาดูผาช่อนะคะ เป็นแบบว่าหินแกรนด์แคนยอนที่แบบว่าฟิงเห็นเขาถ่ายลงกันนะ แบบว่าสวยมาก ก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันข้างในนะคะ ว่าจะเป็นยังไง นี่ฟิงก็พกพาสปอร์ตอุทยานมาด้วยมาปั๊ม เดี๋ยวให้ดูทุกคน อันนี้นะคะก็เป็นลายเซ็น ของพี่คนสวยนะคะ หนูไม่ได้ถ่ายมาเมื่อกี้ เกรงใจเขานิดนึงนะคะ
ลุงไปดูกันนะ
ก็อันนี้
ลุงจะเข้าไปถามข้อมูล
<laughs> ไปเลยลุง พอบอกว่าพี่คนสวยนะเดินไปยังไว อันนี้นะคะ ก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบว่าลายเซ็นที่เป็นแบบสับนะคะ ก็ไม่เป็นไร แค่ได้ตาปั๊มอันนี้มาก็คือ ภูมิใจแล้ว เราก็ค่อยๆเก็บไปทีละที่เนาะ เนี่ยทุกคนหนูยังไม่ได้นับเลยนะว่าตอนนี้หนูแบบได้เท่าไหร่แล้ว อันนี้คือที่ขุนสถานนะที่น่านนะคะ ทุกคนนี่เป็นไง น่ารักเนาะ อันนี้เป็นกวาง เหมือนแบบเหมือนลายเซ็นเลยอะตาปั๊ม อันนี้ก็ ดอยผ้าห่มปกค่ะ หนูจำได้ทุกที่เลยนะที่ไปมา นี่ อันนี้ดอยสุเทพนู่น อันนี้สมัยที่เขาแบบว่า ยังไม่มีแบบ ลายเซ็นแอนิมอลนะทุกคน นี่อันนี้เพิ่งไปมาเลยดอยอินทนนท์มีนกมีเสือ น้องเอวา น้องเอวา อันนี้ เนี่ยโอ้ยังมีหลายที่ที่เรายังไม่ได้ไปเลยนะ แถบทางใต้อย่างเงี้ย ฟิงไปน้อยมากๆเลยอะ เนี่ย
รอมีบูเล่น
คนเยอะ
กันไง
นี่นะคะ แม่วางอันนี้ล่าสุด
บูทำตัวให้ว่าสักปีสองปีนะ
เราจะไปเก็บกันให้ครบ150
อืม
นี่อันนี้เยอะมาก อันนี้ที่เวียงโกไสมีบูก็ไป ใช่ปะ
ใช่ค่ะแพร่ใช่ไหมคะ
สนุกมาก <laughs> ใช่ แพร่ อันนี้นะคะ มีผีเสื้อนกฮูกแล้วก็นก อะไรไม่รู้ นี่อันนี้ก็ที่ศรีลานนา อันนี้ฟิงก็ไปถ่ายมาที่ดอยม่อนล้าน นี่ สวยมาก สวยมาก อุ้ยเราเก็บมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดูสิ นี่ห้วยน้ำดังอันนี้ไปบ่อยมาก น่าจะเกิน10รอบได้ แต่ว่าพี่คนที่เซ็นอะจำได้เหมือนพี่เขาไม่อยู่ นี่ อันนี้ก็ ออบขาน ออบขานมันก็ไปกับมีบุ อุ้ยเราไปด้วยกันหลายที่มากเลยนะมีบุ เราจะไปเก็บอุทยานกัน <laughs> นี่เลยทุกคนเนี่ย
โหยังเหลืออีกเยอะเนาะ
เนาะนี่หมูป่าหมูป่านี้หนูก็ไปถ่ายมาที่ภูเรือโคตรเท่เลยอะ นี่อันนี้ก็เป็นนกเหมือนกันนะพอดีพี่คนที่เขาเซ็นเขาไม่อยู่เขาก็เลยแบบเซ็นใส่กระดาษเอาไว้ให้ เราไปติดเอาโหเยอะมาก
อืม มันมีเซ็นใส่กระดาษนะ
โอ้ย ภูมิใจนะเนี่ย
อืม
ถ้าเราทำอย่างนี้ ในทุกๆอ่ะสักอาทิตย์หนึ่งนี้เนาะ ไปทุกอัน <laughs> เก็บ
เดี๋ยวจะตามเก็บให้ดูเอง
น่าจะแบบครบอยู่
เมืองกาญยังเที่ยวเลยนี่บูไปเมืองกาญนครปฐมนะ
นี่ ที่กระบุรีอ๋ออันนี้คือภาคใต้
ไปเป็นแม่บ้านหน่อยนะ
ระนอง นี่ภาคใต้อะแทบยังไม่ได้ไปเลยนะทุกคนตามเกาะนี่เดี๋ยวหนูไปแน่นอนเจอกัน
ซิมิลัน
ใช่เกาะซิมิลัน
ฉันรักเธอ แต่ต้องใส่ชุดว่ายน้ำนะบิกินี่นะเพราะมีแต่ฝรั่ง
ใช่ เจอเลยบิกินี่7สี
อืม
<laughs> ไปนะหนูจะไปจริงๆอ่ะโอเคทุกคนก็เดี๋ยว ไปกันต่อนะคะ
ไป
นี่นะคะทุกคนถ้าเกิดทุกคนมาแล้วแบบว่า ไม่มีไอเดียนี่เลยทางอุทยานเขาก็ ทำแผนที่อะไรไกด์ให้เราเรียบร้อยแล้วว่าเราเนี่ยควรจะต้องไปที่ไหนบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูกัน มาที่นี่ไปไหนดีเจ้านี่เลยนะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นรูทนะคะให้เราแบบดูว่าเนี่ย แต่ละที่แต่ละโซนเนี่ยเราจะเจออะไรบ้างถ้าเกิดเราแบบไป หนูไม่แน่ใจว่าเราสามารถ เดินได้ทั้งหมดนี้ไหมนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้มันก็อาจจะไม่ใช่หน้าท่องเที่ยวนะคะ นี่เลย แผนที่อุทยานแห่งชาติแม่วางนะคะทุกคน อย่างนี้ก็ดีนะเขาก็จะบอกว่า ตรงนี้ก็จะเป็น ช่วงเสาหินอันนี้แหละที่เราจะไป อันนี้กิ่วเสือเต้น นะทุกคนก็เนี่ยก็คือจะเป็นหินแกรนด์แคนยอนแบบนี้หมดเลย แต่หนูก็ไม่แน่ใจนะคะว่าแต่ละที่เนี่ยมันมีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง แต่ว่า ทางอุทยานเขาก็ถ่ายภาพมาให้เราดูนะ สวยงามมากเลยนะคะทุกคน ก็ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนี่เลย ผาช่ออันนี้ ที่เขามาถ่ายรูปกัน ว่าจะตรงปกหรือเปล่า ก็เรามาถึงที่จอดรถ ผาช่อแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูกันแต่คือตอนนี้นะทุกคนมันคือเวลาเที่ยงแนะนำนะคะถ้าใครมาช่วงนี้ ให้พก เสื้อกันแดดและหมวกมาด้วยนะคะ เพราะว่ามันร้อนมากเลยอะ อ๋อแล้วก็เมื่อกี้นะฟิงเห็นลานกลางเต็นท์ด้วยแบบสวยมากเลยอะมันติดแบบริมอ่างน้ำอะ แต่ว่าเขาบอกว่าช่วงนี้ไม่เปิดนะคะเขาจะไปเปิดให้พักได้ช่วงหน้าหนาวค่ะ นี่นะคะเราส่งแนวหน้าไปแล้วนะคะทุกคนเห็นไหมแนวหน้าแนวหน้า <laughs> <laughs> ก็นี่นะคะทุกคนเป็นทางลงไปผาช่อ 400 เมตรนะคะ ให้ ก็คือได้เหงื่อนิดนึงอะค่ะทุกคนถ้าเดินช่วงนี้นะคะก็จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินี่แหละทุกคน เมื่อกี้เห็น น้องๆเขาเดินสวนขึ้นไปนะ ก็คือรู้ชะตากรรมตัวเองเลยอะตอนจะเดินกลับอะ <laughs> คือ หอบนะคะทุกคน อาจจะหอบแดดค่ะเพราะว่า <laughs> แดดดีมากเลยวันนี้ เอาล่ะ เรามาสู่พื้นราบแล้วทุกคน นี่เลยระหว่างทางมันก็จะเป็นแบบ เป็นหินอย่างเงี้ย นี่นาต้ากับมีบุ๊กไปแล้ว คือเขาบอกว่า ผาช่อเนี่ย มันจะเป็นแบบ การ สึกกร่อนของ หิน โดยน้ำอะทุกคนน้ำฝนนั่นแหละ แต่ว่าหินไออันเนี้ยมันก็ ไม่ได้แบบ เป็นหินที่แข็งขนาดนั้นนะ เหมือนมันยังมีความอ่อนนุ่มอยู่จนแบบ มันโดนน้ำฝนกัดเซาะจนเป็นแบบ รูปทรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อกี้หนูเห็นป้าย100 เมตรถึงผาช่อ เป็น100 เมตรที่ทรมานมาก ได้หอบอ่ะ ชันจริง ถึงแล้วทุกคน นี่เลย แต่มันอาจจะยังไม่ใช่มุมที่ เราจะมาเก็บภาพกันนะคะ มาเดี๋ยวเดินเข้าไปดูต่ออีกนิดนึง ในกล้องสวยอยู่นะ หุ้ยสวยอะ feel เหมือนแบบ
ดูดิเสาหินเนี่ยโอ้โหงามมาก
feel เหมือนในหนังเลย
ถูกใจนะ
โหยอันนี้คือ ธรรมชาติเขาสรรสร้างนะคะทุกคน ไข่แห้ง
พูดอย่างนี้ได้ยังไง
ไข่แห้งเฮงไม่มีนะคะทุกคน
กินกับน้ำหวานกินกับน้ำชา
อันนี้ ก็คือ จะต้องมีคนลงไปเดินตรงนั้นนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปขึ้นมา เพื่อ งานภาพที่สวยงามตรงนี้ ทุกคนคิดว่ามันเป็นรูปอะไร มันก็แล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนนะคะแต่ว่าจินตนาการของพี่อุทยานเขานะคะเขาบอกว่านี่คือเสาโรมันนี่เลย อลังการฟุดๆนี่คือแบบเห็นใกล้มากนะ นี่เขาก็จะมีข้อมูลให้ตรงนี้นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน แนะนำให้เดินมาดูใกล้ๆนะคะมันอลังการมากเลย แต่ว่าเราจะอยู่นานไม่ได้นะคะเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์คนเยอะมาก ยิ่งข้างล่างยิ่งสวยนะคะทุกคน ต้องเดินลงมานะคะนี่เลยอลังการมาก ก็ ฟิงลงมาแล้วนะคะทุกคน เพราะว่า คนค่อนข้างเยอะก็เลยแบบว่ารีบถ่ายรีบลงมา ก็อาจจะเก็บบรรยากาศได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าแบบในๆเรามาถึงแล้ว นี่เลยก็คือทางออก ทางออก <laughs> สวยมาก อุ๊ย นี่นะคะ แนวหน้าอยู่ในคูด้วย คุณได้เอาอาวุธมาหรือเปล่าคะ ไม่งั้นคุณโดนรวบนะคะ ตรงนี้เลย
ฉันมาเที่ยวไม่ได้มารบ
<laughs> เอ้า ส่งนาเขาได้นะ เนี่ย หนูว่าแบบ
เขาให้ผมเป็น คาเม
<laughs>
อย่านะสารจริงนะ
อย่านะ อย่านะ
แต่ฉันทำจริงนะ
อุ้ยส่งนาได้เลยอะ
อย่านะหยุด
อยู่ในคูเนี่ย
หยุดหยุดหยุด
ระวังนะ ระวัง นี่ สู้กันอยู่สองคนนะคะ
ดู
ไม่ใช่สนุกเกอร์ค่ะ
แค่สนุกนะ
ผิดนะคะ หยอกหยอกค่ะ นี่ตาม step นะตา
หยอกหยอก
เวลาเราเล่นอะไรแบบนี้เราจะปิดท้ายด้วยคำว่าหยอกหยอก
มันเป็นทางน้ำอันนี้ก่อนมันเป็นทางน้ำ
เออเออ ใช่ ตรงนี้มันคือเป็นแบบ feel ทางน้ำอ่ะ
น้ำไหล แล้วน้ำก็ไหล
ถ้าเกิด น้ำหลากเราไม่น่าจะสามารถเดินได้นะ ดูดิ
แต่มันเขียวๆเนี่ย
มีมอสอะไรขึ้นเนี้ย
มันน่าจะแบบพึ่งร้อนแต่ดูดีมันจะชื้นอยู่นะเห็นปะ
ใช่
มันน่าจะมี
แต่ข้างบนอ่ะ มันเป็นร้อนแห้งเลยอ่ะ ร้อนแบบร้อนแดดแห้งๆใช่
มันเป็นหินข้างล่างนี่มันยังใกล้น้ำไง
อืม
อันนี้เหมือนเดินเขาวงกตนะถ้าเกิดมีเดินหลายครั้งนี่อาจจะหลง
สนุกเนาะ
เนี่ยนะเห็นปะถ้าไปทางนี้เขาบอกว่ามันนอกเส้นทางแล้วเนี่ยน้ำมันไหลทางนี้นะดูอย่าเป็นไหม
เออเนี่ย นี่นะคะทุกคน ถ้าเขาแบบว่าบอกอะไรเราก็ต้องทำตามนะคะ ไม่งั้นเราจะเกิดอันตรายได้ <laughs> ห้ามเดินออกนอกเส้นทาง นี่เลย
เดี๋ยวจะพาพี่พิงค์ไปดูไปนั่งกินอะไรข้างบนร้านตรงนี้เห็นปะตอนที่เราก่อนลงมาเห็นปะ
อ๋อ เออ ตรงนั้นวิวดีมาก
สวยนะวิวอ่ะ
คือหนูยังไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ แต่เดี๋ยวจะพาไปดูทุกคน แบบจริง ๆ เราควรจะมานอนที่นี่เนาะ
เขายังไม่ให้นอนไง
<laughs> แต่เขายังไม่ให้นอนนะคะ ก็ไม่เป็นไร เอาไว้โอกาสหน้า
หน้าหนาวได้นอนครับ
หน้าหนาวอะไรอย่างนี้ ไปค่ะ ตามแนวหน้าของเราไป
เดี๋ยวมันต้องคานด้วยแล้วก็หมอบตามร่องเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ เอาดิ เอาดิ เอาเลย
ตัวใหญ่กว่าร่องอ่ะ ไม่ขี้เกียจเป็นแผลไง
<laughs>
เจอทางออกแล้วเร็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 วเจอทางออกแล้ว
เหรอ อะไร ถึงยัง ถึงยังเนี่ย อ๋อถึงแล้ว
เจอทางออกแล้ว
อุ๊ย <laughs> เขาบอกว่าเขายังหนุ่มอยู่นะคะทุกคน เขาบอกว่าถ้าเกิดเขาโดนตามเนี่ย เขาจะไปช่วยประเทศชาติของเรา ก็ไม่แปลกใจนะคะ คุณลุงของเรานี่คือแบบ ของแท้อะดูจาก เสื้อผ้าหน้าผมก็คือ
อย่าว่าพระเอกนะเดี๋ยว ทหารกองหนุนรุ่นสุดท้ายนะ
พร้อมกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว อะไรนะ
ทหารกองหนุนผลัดสุดท้าย
<laughs> ครั้งสุดท้าย
ผลัดที่สามถึงเท่าไหร่ว่า46มั้งถ้าเลย46ไปอ่ะผลัดที่สี่
ไม่ได้แล้ว <laughs> ใช่ไหม
ผลัดสุดท้าย
ก็คือว่าจะหมายความว่าแบบรุ่นสุดท้ายที่เขาจะเรียกใช่ไหม
ใช่ครับ รุ่นสุดท้ายแล้วก็จะไปถึงลุงนี่คือถ้าเรียกลุงนี่ลุงก็ไป
อ่ะ ก็คือแบบรุ่นเนี้ยขลังมาก ไม่ต้องเอาไปลบก็ได้ เอาไปเป็นขวัญกำลังใจให้แนวหน้าเขาก็ได้อะ
ได้ครับ ไปปลุกระดมได้อยู่
เออ ไปปลุกระดมได้อยู่ ของแท้นะน้าหนูเนี่ย
พี่จีนะ
น่ารักจังเลย ใครอะดูดิใครมันจะหยุดก่อนกันดูนี่ ตรงนี้นะคะคือจุดชมวิวผาช่อนะคะทุกคน หนูคิดว่าถ้ามาตอนเย็นๆหรือไม่ก็เช้าๆเนี่ย น่าจะเหมาะเจาะนะคะตรงนี้ แบบสบายตาสบายใจเราก็มาพักกินน้ำกันนะคะทุกคนเหนื่อยเนาะ
โอ้เหนื่อยครับ ใช่
นี่ปกติน้ำไม่ได้จะกินเป๊ปซี่ไม่ใช่หรอ
โค้กไม่กินครับ
อ๋อทำไมอะคะ
ไปเป็น spy ให้ฝั่งนู้นอยู่ครับ
เฮ้ย <laughs> ทำไมอะไม่เห็นจะเกี่ยวเลย
เกี่ยวสิลิซ่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์เป๊ปซี่นะต้องกินเป๊ปซี่ดิ
อ๋อเราก็ต้องอุดหนุนของเราเนาะ
ใช่ ลุงไปเป็นสายลับไข่โค้กอยู่
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแบบ
ไข่โคกไข่โคกไม่ใช่โค้กนะไข่โคก
ไม่ค่อย ช่วงนี้คนไทยก็จะไม่ค่อยแบบถูกจริตกับ น้ำอารมณ์สีแดง
อืมเธอไปสั่งเมื่อกี้ฉันบอกเลยพี่ยังบอกเลยว่าเธอนี่ไม่รู้เรื่องเลย
หนูไม่รู้เรื่องเลยอ่ะทุกคนแต่หนูอ่ะรู้จักพรีเซนเตอร์เขา เขาก็ค่อนข้างดังนะ
อืมฉันไปเป็น
มีชื่อเสียงอยู่ระดับนึง แต่ว่าเขาก็แบบเดี๋ยวนี้เขาแบบว่าปากแจ๋วอยู่
ช่างเถอะปล่อยเขาเถอะ
อันนี้คนดูจะ get กับหนูไหมเนี่ย
เขารู้เรื่องมีเธอก็ไม่รู้คนเดียวไปสั่งอะไรไปสั่งโค้กคนเดียวเลย
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละหนูชอบมากเลยอะไรนะเพลง <laughs> ไม่ร้องดีกว่า <laughs> แต่ตอนนี้ไม่ชอบแล้วนี่กินเป๊ปซี่กว่า
ครับ
ลิซ่าเนอะลิซ่าพรีเซนเตอร์
ใช่ครับ
<laughs> ตรงนี้นะคะเป็น จุดที่ <laughs> พักผ่อนอีกหนึ่งจุดนะคะที่แบบ ดูสิความเขียวขจีของต้นหญ้านั้น แน่นอนค่ะเราก็จะต้อง มาหาที่แบบนี้ในการพักผ่อนกันนี่เลยที่เขาบอกว่าเป็นจุดกางเต็นท์ วิวมันดีมากเลยเนาะ ดูดิข้างหน้าเป็นน้ำมันต้อง เลิศมากๆเลยอะคุณน้าแต่ว่า
เต็นท์ถ้ากางเต็นท์ดีนะ
ไว้โอกาสหน้านะคะเพราะว่า เขาไม่เปิด นี่เลยจริงๆข้างบนเนี่ยเหมือนน่าจะเป็นแบบที่กินข้าวจุดบริการอาหารน้ำดื่มอะไรแบบนี้นะคะ นี่วันนี้วันอาทิตย์นะคะเดี๋ยวจะมีคน มา อยู่นิดนึง
เนินนี้สวยจริงๆเขาจะให้กางเต็นท์ได้พี่ฟิงดู
ใช่แล้ว แหม ไปค่ะเราต้องตามแนวหน้าไปนะคะเขาบอกมีเนินอะไรด้วยไม่รู้เมื่อกี้
ไม่ตรงนี้มันสวยเนี่ยตรงนี้มันเขียวสวยเมื่อกี้ขับรถผ่านมามันสวยมากให้ถ่ายรูป
เนิน
เราจะให้พอลงได้อยู่เพราะเขาทำทางลงไว้อยู่ไง ไปถ่ายรูปอ่ะ
เดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายรูปกันนะคะ สีเขียวมันฮิวใจจริงๆด้วย โอ้เมื่อกี้อะ แดดแรงมาก <laughs> แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีแดดละหุ้ยสวยมากเลยอะ โอ้ยตอนนี้หนูก็คือ หน้าแดงตัวแดงไปหมดแล้ว น่าจะแบบแพ้เหงื่อตัวเอง ดูดิบรรยากาศดีมากเลยอะ อันนี้เราลงมาได้เหรอเนี่ย
มันมีทางลง
เอาแหละทุกคนตอนนี้คนก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวฟิงกับนาต้าแล้วก็มีบูนะคะ จะต้องเดินทางกันต่อนะคะ ก็ ตอนนี้เราก็ <laughs> เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะนี่เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางไปที่
ใช่แล้ว นี่ไงดูหัวก่อน
<laughs> ที่ไหนก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าเราค่อนข้างสบายใจแล้วเรามีแนวหน้ามากับเราด้วยนะคะวันนี้เรียกได้ว่า
นี่แหละ ไม่ต้องกลัว
exclusive สุดๆไปเลยนะคะ
อืมครับ
ทุกคนก็ สภาพก็คือไม่ไหวแล้วนะหนูตอนนี้หัวแบบ กระเซิงมากไปแล้วนะ
อืม
บ๊ายบายค่ะทุกคนขอบคุณนะคะที่ติดตาม
ครับ ยอกยอกเราเล่นไปเลยครับ
<laughs> ไม่หยอกหรอกหลังกล้องยิ่งกว่านี้ค่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะไปจริงๆแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย
เลิกรักชาติเยอะไง
<laughs> อุ้ยคอนเทนต์สุดๆไปเลยอะนะ
แล้วเขาบอกว่า
ล่าสุ ดน้าเป็นเจ้าหน้าที่ไปแล้วนะคะตอนนี้
คือเขาหัวเราะเยอะเลย
เขา
การแต่งตัวคือได้อะ
เขาคิดว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่มาดูแลองค์หญิง
หนูบอกแล้ว หนูบอกแล้วว่าทรงน้ามันได้วันเนี้ย
เดี๋ยวว่าจะเธอเลย ไม่ต้องเชื่อคนอื่นเขาก็มาไอ้นี่
เขาตลกกันใหญ่เลยอะ
ดู เขาคิดว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่
มันก็ไม่น่าแปลกใจนะคะทุกคนเพราะว่านาต้าเขาเนี่ยแบบ
ทรงนี้ตลอด
เนี่ยตรงเนี้ย
มานี่ไง
จัดเต็ม
แบบนี้ด้วยนะประเด็นอะ
จัดเต็มว่ะ
มาเป็นบริการให้มีบู๊ไง
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ไม่มีงานทำแล้วนะ ทุกคนมาหานะ
ทุกคนมาหาผมหมดเลย สบายใจไป
ไปแล้วทุกคนไปแล้วจริงๆ
ครับ